แมนอวบงามละ
มันสวยมันอวบแล้วมันมันมันกรอบไหม
แมนโอ้ไก่กิ่งใหม่ยุตนา
สิ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูม
อุ้ย
โอ้ยตอนหนานี่พ่อแม่พี่น้อง
อลังการเนาะคุณน่ะพี่น้องพี่เจ้าเห็นบ่
โมงใส่เบิงจ้ะ
ไฟคันฟัง
คันว่าปาดนี่ก็ต้องสะดุ้งเฮือกเลยเบิ่งแน่พุ่น
ก็สุดยอดละเจ้าคันทำว่าปาดไป้ลุยเลยไป
เอ ย คักอีหลีกันยังวะ อ้าวมือถือกล่องใส่ถุงมือบัดเทนี่
แห้งผักแห้ง
เอาไป
เอาลุยเลยได้ใหญ่
เอาจัดไปน้องจัดไป อย่าเปลี่ยนถุงมือใหม่กัน พวกข่อยเจ้าสิ <laughs> เออจะแม่นเราเป็นแห้ง
โอ้ย ดอกแล้วอ้ว
ขอ โอ้ย ขอถุงกลางคักๆซะต่อไป
เอาโลด เอาโลดเอาโลดเอาจังไดก็เอา
โอ้ยตำแย่เอ้ย
เนี่ย
พอดีได้นิ้วก้อยหมอเจาะเลยบัดนี้ขั้น
ออกจากข่อยไปเลยเจ้าทำเนี่ย
ไป พุ่นน่ะปัดติทุ การยาวขนาดเนาะ
คักอยู่ได
เออ
คักคักคัก
พุ่นน่ะ เลิศอีหลี
โอ้ยอย่าล่มเด้อ บังกล่องล่มไหม
<laughs>
จังสี
นี่นี่
นี่คือจังสีล่มเอือกนี่
แบกลงมันบ่
มันแจบลงก่อนนะเขาค่อยเก็บ มันก็สีแนมเห็นแต่ดอกมัน
ก็สิแนมเห็นแต่ดอกบ่ติ พุ่นน่ะ จะแม่นเราคักหลาย
จังน้อยกับหัวซักหัวขวมทำเป็น
แบกคือ
นั่นเห็นบ่ ว่าแต่ตัวพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย หัวซักหัว
<laughs>
พี่น้องหัวซักอีกแล้วโว้ย ค่ะพ่อแม่พี่น้องหัวซักหัวขวมอีกแล้ว
บอกว่าในขาดความทรงแบกคือ
แต่คือคือ เฮ้ยปวดโพแล้วอืม บักโม่บักแตง
เอาถือเอาซะ
ซื้อเอาซะ
ถือเอามันรู้แล้วรู้หลอดไปเลย
ครับ จะมันอวบงามเนาะเอี่ยเนาะ
สุดยอดอีหลี อืม พุ่นน่ะการเพิ่นน่ะ
นึกถึงพัดอันนั้นเลย
พัดตับบ่
นั่งบ่กินตับนั่งสิพัดใส่กลุ่มใส่หยังไปสั่นแล้วพัดใส่อัน อิหยังก็ พัดใส่อัน เต้าเจี้ยวนี่แหม
อ๋อ
แซ่บได้
อ่า
แซ่บอันตำเนี่ย
มุดข่อยก็สิมุดมาหาตัวเมียแล้วก็รีบเข้ามาแต่ละนิดละหน่อยนี่หนูก้อยแห้งแบงอยู่
เขาคือว่าเจ้ามุดมาก
<laughs> มาหาตำแย โอ้ยตายแล้วเธอ
หัวขวบอีกแล้ว บ่ได้เบิ่งอีหลีดอกมุเจ้า โอ้ยจับหนึ่งเอาใหม่กันเด้อขออนุญาตตั้งกล้องใหม่ เราไม่เที่ยงไหม
เอาถุงมือมาจากอันน่ะ
ถุงมือในรถหลายอันนี้จะเอาอ่ะ
เดี๋ยวใหม่กันเพราะว่าตำแย่สู่ตำแย่บ่ไหว มันสิขั้น
ในถุง กางเกงนี่บ่นี่เดี๋ยว
อ่าโอ้อดสวาเนี่ย ยึกยึกยักยักอยู่ ฮัตตะคัดอีหลี <laughs> กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่
บ่มีความพอดี
บ่
บ่เคยสมบูรณ์แบบจักเทื่อ
อืม
ก็บอกแล้ว ถ้ามัน สมบูรณ์แบบก็บ่แม่นเฮาแหละ
บ่เหลว นี่ล่ะเขาว่าเฮ็ดคลิปน่ะเฮ็ดอีหลีเฮ็ดสมบุกสมบัน อีหลีเด้อพวกเฮานั่น บุกป่าผ่าดงว่าซั่น <laughs> สมบุกสมบันอีหลี ผัวกับเขาก็คือบ่ให้ลำบาก แต่ว่าพวกเจ้าของมักธรรมชาติ
แบบนี้
ธรรมชาติจริงๆ
เขาคงอยากให้อยู่เรือนอยู่ซ่าน
<laughs> อยู่บ่ได้
แดดออกแล้วเฮ็ดเฮ็ด เห็นแดด
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ตั้งกล้องเก็บดีๆฮึ
ก็นั่นล่ะ หาพระเจ้าเสียบ
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี เจ้าคู่ไป เจ้าเบิ่งดู
โอ้
<laughs>
ก็เลิศแท้
มึงก็สิเมียนมันคักๆบัดนี้
เมียนเมียนเมียน
มาเด้อบัดนี้เบิ่งไกลๆเอา บ่ต้องใกล้หรอก พยานเขาบ่ทันน้องข่อย เขาจนว่าได้เครื่องกระตาแล้ว ของข่อยน่ะบ่ทันได้หยังอยู่ มาฆ่ากันละข่อยหางามมาเห็นอันตั้งกล้องก็อยู่
เออ
ตั้งผมได้ก็มาตั้งนี่เขาว่าตั้งแบบตั้งตั้งธรรมดาโลกบ่จำ
จับ
เออตั้งแบบจังซี่แหละ
จับ อันไปอีกเดือนนึงก็สิบอกว่าเสียไปใส่
เอามันหยังล่ะคือจังนอนอยู่ในป่าบัดสิว่าเด้
นอนอยู่ในป่า
เออ มาตั้งใส่น้ำดินก็สิบ่เห็นอีกแหละ
บ่เห็นบ่ว่าลมหัวซักหัวขวบ
เออ ว่าอีหลีเด้อมาเด้อมาเกี่ยวเขาน้ำกัน
บวบงามคักก็ยังวะ ยอดเลย
เกี่ยวเขาลงแขก เดี๋ยวมาเก็บกระเทียมปลาลงแขกกระเทียมปลา
แขกลง ลงมามาลงแขก ลงป่า อุ้ยกรอบเนาะ
เห็นหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เห็นอุตสาเอาเฒ่าแล้ว
หาเบิ่งเอา
อุตสมอุตสาเบิ่งเอา เอาอุตส่าห์ว่าเอาไปตั้งไว้ง่อยไว้ตั้งขอนใหม่ลืมเปิดกล่องซะล่ะ <laughs> บ่ดิแนมเบิ่งอยู่บ่ แดงอยู่แดงอยู่
ลืมเปิดจะจะว่าจังไดล่ะเก็บไปได้ครึ่งอันกระตาแล้ววันนี้
เออ คักอยู่ดิ ต้องตั้งแบบนี้ล่ะ โอ้ยบ่ <laughs> ต้องเอาอันนั้นแขวนไว้ทั้งเงินงาใหม่พุ่นน่ะ
ตะกี้แพทย์ก็มีเกาะขากล่องแพทย์ก็เห็นแนวนั้นก่อน
คือจังสั่นจ้ะ
เก็บเห็ด นั่งตัดขา หาอันแทกในช่องงาใหม่เอา
<laughs>
แต่สมัยเฮ็ดใหม่ๆแต่สมัยพันธุ์รักษา บวบงามเนาะ
ยอดอีหลี สุดยอด เดี๋ยวใส่เบิ้งไกลๆอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องอุตสาห์เบิ้งออกก็ทั้งงาใหม่ฮะ <laughs> พวกเจ้านั่งอยู่ทั้งงาใหม่เบิ้งข่อยซะกัน
มาจังได๋เห็นพวก
แม่นอยู่ เบิ่งได้เบิ่งมุมกว้างใครก็เบิ่งใกล้ๆแล้วตาลายได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตาลายอยู่เด้อนี่ทางนี้น่ะได้ได้ได้เบิ่งแต่ใบไม้เด้
เออ
บ่ได้เห็นหยังหรอก
<laughs> ที่จริงก็อยากให้เบิ่งเลย ดีๆอยู่หั่นล่ะแต่มันก็เบิ่งดีบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่มันอยู่ในปางสีเนาะเอาบ่มีขากล่องยาวตั้งคือเพิ่นเนาะ ไปไสมาไสก็สิแบกตะขากล่องก็สิได้มือละคลิปจนจ้ะ อีหลีล่ะ บ่ได้พ่อฮอดคลิปต่ำ ตัวสิเลิกงานมาตัวสิเข้าป่า
ก็สิแบกขากล้อง
กว่าสิแบกขากล่องกว่าสิตั้งขากล่องได้ หมดมื้อ หมดเวลากลับบ้านซ้ำ เพื่อนสาวแล้วเนี่ยอยากกินกันดอกกระเทียมปลาหลายแล้วลงทุนมาหอดเพื่อนบุเด้อ
ผู้ใด
เพื่อนที่เราหันเด้อ เออ
แล้วบ่ฮู้จักหม้องเก็บบ่
โอ้ย สิว่าข้าจะว่าต่อไปเลย อยู่ DENMARK มาสามสิบห้าปี เป็นยังสิบ่หูจักเลยบ่ คือจังหูจักกินซะคันบ่หูจักแม่นบ่ล่ะ
เนาะแม่นอยู่
ก็คือหูจักสิกินซะ
คนเวียดนามเขาฮู้จักอันลำซอยได้
หูจัก
รู้จัก คนอัน คนจีนเขาก็ฮู้จักเพราะว่ามันเป็นผักที่ขึ้นชื่ออันของของอยู่นี่อยู่แล้วลำซอย
อืม แม่น
ทุกคนรู้จัก ขาดซื้อมั่งออกหมู่เต็มอยู่ ปลาบอกไงเด้อ
ว่านางก็อยู่แถวนี้นะนางก็บ่มาเก็บค่ะ นางอยากคักอยู่
นั่นก็อยากให้เพื่อนเก็บไป
<laughs>
เพื่อนจะเก็บ
เพื่อนก็เก็บเอาไปฝากตายว่าเก็บมาได้งามๆเพื่อนก็ได้กินก่อน หางาใหม่อันหอยกล้องทั้งไหนอีกเนาะน่ะ
มันออกจากหมองนั้นละบ่
มาทั้งพี่ก็ยังยังอยู่เด้ พี่ยังยังอยู่
เดี๋ยวมาตักตัก
ล้างอันนั้น มันใหม่ง่อยปะ
ว่าเอาอยาก
หูกับไป ได้แล้วไป เออ ไปหางาใหม่หมองใหม่กันน่ะ คือจังไก่คงไก่ลงแท้ <laughs> คือจังไก่คักไก่คักแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวคือจังส่งคือแท้ข้างนี่
เปิดก็
<laughs> เห็น
ฮะ
เทวดาเป็นใจอีหลี
เหมาะเจาะว่าติ
<laughs> เทวดาเป็นใจอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เหมาะเจาะคัก
เป็นใจบัดสิมา ความบึ้มลงสิ <laughs> งาใหม่ทั้งนี้มีประโยชน์อีหลีตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เกิดผัก
เลือดขนาดกันยังวะ เป็นสี่น่ะเป็นตาหักอยู่
เออ ตำแห่ก็ตำแห่ตำแห่อยู่นี่ล่ะ
<laughs> ตำแย่ตำแย่บัดนี้
เออ
ท่านศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อ
ไว้
อันเพิ่นได้
บวบต่างหาก
ขึ้นน่ะ เอ้ย
อุ้ยใบแล้วกรอบกรอบเด้อ
แม่น
ใบก็กรอบยอดก็กรอบไข่ ดอกดอก บ่อยากผู้ใดว่า
ก็สิมานำกันก็สิย้านแย่ตัวแย่งเว้า
ไปผู้เดียวก็เว้าผิดคือเก่า
แม่นบ่
คือเก่า
อาตั้งเป็นดอกสัตว์
ตั้งเป็น ไปกันไปไปกับคนหลายคนหน่อยก็ไป
หั่นล่ะจังได้ม่วน คันเว้าบ่ผิดเพิ่นก็สิบ่ได้แซวเฮาเด้
เพิ่นก็สิบ่ได้หัวล้อแหละ
บ่แล้วสิว่าพามาเก็บเห็ดเก็บกระเทียมป่าเก็บผักเก็บหญ้าคือจังพาซึมเศร้าแท้บัดสิว่าอีกเด้
ก็เก็บ เก็บอีหลีเก็บก็พาเก็บอีหลีบัดสิว่าล่ะ
เออเก็บบ่ปากบ่เว้า เบิ่งวิดีโอใบเพิ่นว่าอีกดีบัดเทื่อนี้ มีคำเว้าคำจาพุ่น <laughs>
<laughs>
คำเว้าคำจาไปแล้ว นะเบิ่งข้างหลังมาดามเฮ็ดนั่นล่ะพวกเจ้า
เบิ่งข้างหลังเอาเด้อ
เบิ่งข้างหลังเอาคันส่งแล้วแตกเป้าก็บอกแล้วแน่ล่ะ
<laughs>
<laughs> บัดสินั่งบัดสิเอามันหยังก็จังยิ้มให้กันธรรมดาบัดสิว่าได้ส่งแตก
เออ
เป้าข้างหลังค่ะ
โอ้ผู้บ่าวข้างใดล่ะคือมาขับรถมอไซค์มา
ก็ไปขี่วิบากมาแต่ทางใดล่ะฮึ ก็คือแต่งตัวเต็มยศแท้
คือแต่งตัวเต็มยศมาทะเลก็สิไปตกปลาเด้ แรกๆเพิ่นมักมาตกปลากัน
แม่นบ่
หรือตกกันเต็มอยู่ใน
อืม เก็บมวนอีหลีต่อเห็นแต่หัวจอยนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงจอยเว้าเอาเบิ่งก้นมาดามเอา
<laughs> แบบ เฮ็ดรถแบบแล่นหัวจิ
เบิ่ง เออ เบิ่งไผก็คือเก่าหั่นละ
หมู่เจ้าก็เบิ่ง หมู่เจ้าก็เบิ่งนำคลิปมาดามก็เบิ่งเอาแต่หัวจุกเราเด้อพี่น้อง หัวจุกเรานั่นน่ะแนมไปเห็นแต่หัวนั่นน่ะ
<laughs> เห็นแต่หัวจุกหั่นแหล้ว เอาเอาอย่าไปกันว้ายมาสร้างบาจ้ะ
แม่นหยัง
ไปเกี่ยวกอไอ้ไอ้กิ่งไม้เท่าเราตั้งกล้องอยู่ห่ะ
สุดยอดอีหลีเนาะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าลื่นอย่าลื่น <laughs> เธออย่าลื่นได้ เดี๋ยวฉันสิเลื่อนเองดอก แต่ว่าต้องยากปานนั้น
เต็มกระตาแล้ว ฟังคือเฮ็ดดีแท้ทางไหนโอ้ใส่จังซั่น
ใส่จังสั่นแล้วข้อยก็บ่เต็มกัน
โอ้ยถ้าพ่อมันบ่หักของนางเอ้ยเพิ่นไปใส่จังซี่มันก็เลย้หัก
โอ ยเธอกะกอบมันก็สิถ้าก็สิได้กินโจกกับที่ดอกกระเทียมปลาเลย
โอ้ ก็ว่าอยู่ บ่ได้เรื่องแล้ว
<laughs> แต่พอมันเต็มไว้แล้วว่าซั่น
หัก หักแล้วล่ะ
นั่น
อุ้ย ก็ว่าอยู่ของข่อยมันคือหักเกิงหักกลาง
<laughs> หักครึ่งก็สั้น
ของเราคือบ่หักของเจ้าของคือหักเพิ่นว่าเด้
เออ พิเบิ่งพิจารณาซ่อมน่ะเอามันจังสี่ตัวนี่ว่าติ
เอาเจ้าบ่หันกล้องไปอีกหน่อยนึงบ่
บ่บ่อยู่หันล่ะสิยับขึ้นมาพี่อยู่
บ่
อดเอาเขาแล้ว <laughs> อดเอาพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อดเอาล่ะพวกเจ้า
อืม เอาเขาแล้ว หันแบบหันงวดนี่ก็ก็ลงป่าหุ่นแล้วประเทศนี้บ่มีสิทธิ์ได้ตั้งกล้องอีกแล้ว หมดโอกาสแล้ว โอกาสเธอเบิดแล้ว เก็บมวนเก็บมันขนาดเด้อ
ม่วนม่วนอยู่
ต้องเก็บสองมือ
แม่น
เกิดมาสองคนผู้หนึ่งถ่ายกล้องผู้หนึ่งถือกล้องผู้หนึ่งเก็บเนาะ
อืม อืม
ยังเรียนค่ะก็ไล่ฟ้า แต่ทุกข่อยเฮ็ดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย เพื่อสิฮอดป่าก็ค่ำก็มืดแล้ว
สิไปมั่วแต่ผู้หนึ่งเก็บผู้หนึ่งถ่ายก็พอดีล่ะ
เออตัวเจ้าสิได้คลิปตัวข่อยสิได้คลิปก็พอดีละมืดล่ะ
บ๊ายบายบัดนี้ <laughs> มาจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้าว่าเด้ <laughs> ว่าได้เฮ็ดหยังจุ๊บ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 สวัสดีจ้าแล้วบ๊ายบายจ้า
ใบเพิ่นนี่กรอบดีขนาด
ก็ยังว่าใบก็กรอบคักก็ยัง
โป๊ะโป๊ะอยู่
ถูกใบก็นึกว่าถูกดอกก็ยังว่ามันกรอบกรอบกรอบของเรา
แม่น น้ำต้นนี่ขาวจั่วเลยน้ำต้นเราก็ได้
แม่น
แต่เรากรอบอยู่ดอก
อือ
นัดผู้บ่าวไว้ตีกับมันน่ะ
เออมาไวคักก็ยังว่า
มาบ่ได้ข้าวมาเลย
เฮ้ยเพิ่นมาโซ่ออฟเพิ่นแหละ
เออคักอยู่เด้อ
เพิ่นมาโซ่ออฟเพิ่นเพิ่นขี่รถยกเลิงยกล้อยกดากยกเดิกนะ แม่นเราคัก
แต่เราล้มลงทับขี้หินแน่นะเจ้ารู้
หัวล้อเราไปคักเบิ่งอู้จะมางามเอาสักลูกไหม งามแฮงงามแฮง งาม
กรอบดีขนาด
กรอบขนาดเลย กรอบแฮง เอาไปซุ่มนั่นก็พอแล้วมั้ง เนาะ พอแล้วล่ะไป เดี๋ยวสิไปหักหลายหมู่พวกวันนั้นน่ะ พอแล้วล่ะ เอาจงไว้คนอื่นเขามาเก็บนำแหน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามแห้งสองกระตาเฮี้ยงกัน น้องของเอื้อยก็งามอยู่ดอกของน้องจะอีหยังอวดอวดอัดลา โอ้ย
เฮ้ย
มามา
คุณน่ะ
นี่เอา เอาไปให้
สุดยอดอีเลย
เขาเจ้ามาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข้อยพาพวกเจ้าลงจากงาใหม่กัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลงจากงาใหม่จักบาทจ้ะ พวกเจ้าง้ออยู่ตั้งงาใหม่สองงานละมื้อนี่
เอาเอาเพิ่นลงมาเอาเพิ่นลงมาเอาเราลงมา
มามามาแล้วเสียเอาลงลงมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เราลงมาเบิ่งกับตา
มึงกระตาตุกข่อย สุดยอดอีหลีจ้ะ รูปนี้เบิ่งเบิ่งดากมาดามแล้ว <laughs> นี่ก็สิหมดแล้วประเทศนี้
พอดีล่ะได้เมื่อ
พอดิบพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะคลิปนี้เขาฝากไว้แค่นี้แล้วจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in DENMARK และก็มาดามเห็ดมัสลูมขอให้พวกเจ้าร่ำรวย สุภูสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่รวยและก็ความสุขทุกวันอย่าลืมเฮ็ดงานเด้ออยากรวยค่ะ <laughs> โอเคจ้ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไปบ๊ายบายค่ะรักนะจุ๊บสวัสดีจ้า